นี่นะทุกคนคันนี้นะ มันโยกนะทุกคน โอ้ โอ้โห โอ้ ใหญ่เปล่า โอ้ทุกคนต้องระวังนะคะทุกคนช่วงนี้นะ ต้องดูไฟดูอะไรให้ดีนะ นี่ หอมกลิ่นพวกตะไคร้พวกอะไรที่หอมมากเลยทุกคนหอมอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องสาวหนองคายนะคะแล้วก็เปียวแล้วก็แม็กนะวันนี้เนี่ยเปียวกับแม็กเนี่ยจะพามาทงปลากันนะคะ นี่นะ เราใช้ไม้ไผ่นะคะ นี่นะทงด้วย เบ็ดไม้ไผ่นะคะแล้วก็ เหยื่อที่เราใช้เนี่ย เราใช้เป็นปลาเนาะ
ปกติ
ใช้เป็นปลาดีปลาขาว นี่นะคะ แล้วนี่นะ เราจะทงตามคลองอย่างนี้ค่ะ นี่ เป็นคลองยาวไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ โอ้ลมเย็นมากค่ะทุกคน แต่ที่ตราดเนี่ยแดดร้อนมากนะคะ ร้อนมากจริงๆค่ะ นี่นะบรรยากาศนะคะที่ เราจะมาทงปลากันนะคะนี่ นี่แม็กก็เกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะไปปักไว้เลยค่ะ ปักไว้อย่างนี้เลยนะ โอ้ เราไปต่อกันเลยค่ะ เราก็จะเดินเดินมองไปนะตรงไหนมันทงได้เราก็ทงนะทุกคนเราก็ต้องดูด้วยนะ นี่
หมายสวยวันนี้
แม็กบอกหมายสวยนะทุกคน ดูดิหมายสวยเนี่ยมันจะหมานไหม
หมายสวยแห้ว
หมายสวยเนี่ยมันจะแห้วเปล่า
น่ามีปลาช่อนเยอะเนี่ยดูนี่
แม็กบอกคลองนี้น่าจะมีปลาช่อนเยอะนะทุกคน
เผลอมีชะโดนั่นน่ะ
นี่นะ อันนี้แม็กก็ ปักอีกนะคะ นี่ ปักไว้อย่างนี้เลยนะคะ ปักตามคลองมาเลยค่ะไล่ลงมาไล่ลงมานะ นี่ เดี๋ยวถ้ายังไงเปียว ขอตัวไปปักช่วยแม็กก่อนนะคะ มาค่ะทุกคน ลองมั่งนะ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะที่เคยมาปักนะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
เอ้าปักไง ปักเป็นปะ
อย่างนี้เลยค่ะ
ปักแข็ง
นี่ เสร็จแล้วนะคะทุกคนง่ายมากค่ะ มาถึงคันสุดท้ายกันแล้วนะคะ นี่ แม็กปักไปแล้วนะ แม็กบอกต้องปักให้มันแน่นเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่นะคันสุดท้ายนะคะเรามาตกตรงที่มันเป็นอ่างอย่างนี้เลยนะ นี่ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปลุ้นกันตอนเรากู้ตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวตอน
นู่นน่ะทุ่มน่ะ
ประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากู้กันนะคะร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะคะทุกคนว่า ครั้งแรกในการปักเบ็ดของเปียวเนี่ยจะได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนกู้เลยค่ะมานะคะเจอกันตอนกู้รอบดึกนะ
โดน
ไม่ใช่รอบดึกดิรอบค่ำตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ
โดน
โอ้โห โอ้ทุกคนดู นี่นะทุกคนคันนี้นะ มันโยกนะทุกคน โอ้ โอ้โห โอ้
ใหญ่เลย
ใหญ่เปล่า
พอได้เยอะ
โอ้ทุกคน ปลาอะไรอ่ะ โอ้ปลาช่อนโดนไปแล้วค่ะ อือหือ นี่แม็กเอาขึ้นแล้วนะนี่
ได้ ใช้ได้เยอะ
อือหือ ถือว่าตัวแรกของเราไม่ขี้เหร่เลยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อค่ะ ตัวแรก กู้รอบแรกก็หมาแล้วนะทุกคนมีลุ้นค่ะมีลุ้น
ไปตัวแรก
ตัวแรกก็หมานแล้วเนาะ
หมานขั้นแรกนี่แปลกๆ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อค่ะ
ไป
อ่ะ เรากู้คันแรกได้นะคะแต่ดูคันนี้นะ คันนี้ไม่โดนนะทุกคนเหยื่อยังอยู่นะ เดี๋ยวปล่อยไว้ค่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อค่ะ โอ้
มันจะลอยยังจริง
ทุกคน นู่น นู่น เฮ้ย ไปแล้วนู่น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  นู่น อุ้ยขนลุกเลยทุกคน อันนี้เราก็เก็บมาจะเกินครึ่งแล้วนะทุกคนนู่น คันนั้นเหยื่อยังอยู่นะนู่น เหยื่อยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยไว้อย่างนั้นแหละนะแต่เราเก็บมาเกินครึ่งแล้วเพิ่งได้ตัวหนึ่งค่ะทุกคน นี่ โอ้ยแต่ตัวนี้ก็ไม่เล็กนะนี่ทุกคน นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเปียวขอตัวไปกู้ก่อนนะคะแล้วได้ตัวยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ โอ้แม็กเรียกมาดูคันนี้ค่ะทุกคนนี่ โอ้ยเบ็ดลอยอยู่ข้างบนเลยเนาะ นี่นะ นี่เหยื่อไม่เหลือเลยทุกคน โอ้ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อใส่ใหม่ค่ะ โอ้ทุกคนดู คันนี้ดิ นี่
กัดไปโดนเบ็ด
กัดแต่มันไม่โดนเบ็ดเนาะ นี่ โอ้เหยื่อไม่มีเลยทุกคน เดี๋ยวเราให้แม็กเปลี่ยนเหยื่อใส่ใหม่นะ นู่น โอ้โหเสียดายทุกคน ถ้ามันกัดแล้วมันอยู่อีกเนี่ยเนาะ เราได้ตัวแน่ๆค่ะคันนี้นะ เดี๋ยวให้แม็กเปลี่ยนเหยื่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดินดูที่เหลือก่อนนะ นี่ แม็กบอกมาดูนี้ดิ มันยังอยู่เปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดินมานะนี่ มันมุดจนหญ้ามันไอ้นี่อ่ะทุกคนหญ้ามันอยู่ข้างบนเลยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูดิ นี่ขอให้อยู่นะทุกคน ไม่รู้จะอยู่เปล่าเนี่ย มันไม่ดิ้นเลยอ่ะ อู้ อู้แม็ก อู้
เดี๋ยวตัวใหญ่นะเป็นโลเนี่ย
อู้
อ่ะเดี๋ยว
ทุกคน
นี่ฮะ
เดี๋ยวให้แม็กช่วยเดี๋ยวให้แม็กช่วย โอ้ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
อ้าว โอ้ตัวเป็นโล
อู้ อ้าว <laughs> อะไรกันเนี่ยทุกคน ทุกคน <laughs> ดูดิ โอ้โหตัวเป็นโลเลยนะแต่อยู่แค่ครึ่งนึงได้ไหมเนี่ย
โอ้ตัวเป็นโลเนี่ย โอ้
อือหือ
กัดทีเดียวขาดเลยเนี่ย
โอ้โห
สงสัยต้องชวนพี่เดชมาแล้วนะ
เนาะ
ที่นี่นะ
กัดขนาดนี้ กัดยังโหดเลยอะ โอ้โห
โอ้โห อาจจะเกือบโลอ่ะ เป็นโลอ่ะเรียบร้อย แต่หัวอ่ะ มีเนื้อให้กินอยู่
เดี๋ยวเราเอาไปทำกับข้าวได้นะเนี่ย ตอนนี้แม็กก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลุ้นกันอีกทีตอนเช้านะคะ แต่นี่นะ
มีป่ะ
เราได้ หนึ่งตัว กับอีกครึ่งนึงนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าค่ะต้องมีโดนอีกแน่ทุกคน มันต้องมีโดนอีกแน่เลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ มาค่ะทุกคนเจอกันตอนเช้าๆนะ โน่น แม็กเดินไปนู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไง ถ้าได้ตัวยังไง เดี๋ยวเปียวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะ ตอนนี้แดดกำลังจะเริ่มออกค่ะ อากาศเนี่ยเริ่มเย็นแล้วนะคะ วันนี้อากาศเย็นนะคะ เย็นกว่าเมื่อวานนี้นะ นี่แล้วเดี๋ยวได้ตัวยังไงแล้วเดี๋ยวเปียวถ่ายให้ดูนะคะ อะไรนะแม็ก
คันหักเลย
อ้าวแม็กบอกคันหัก อ้าว โอ้ โอ้ทุกคน เดี๋ยวให้แม็กไปดูดิ
คันหักนี้เลย
โอ้ยทุกคน ดึงจนคันหักอะ จะยังอยู่ไหมเนี่ยหรือยังไงเนี่ย อยู่ไหม
คันไม้อยู่ข้างล่างนะ
ได้ไหมเนี่ย <laughs> แม็กต้องลงนะทุกคน
กูเคยไปชนกูกิโลอ่ะมัน
เพราะว่ามันดึงไม่ขึ้นเลยอะ
ที่ไบโดด้วยเนี่ย
อือหือ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ปลาช่อน
ปลาช่อน
มีไซส์
อือหือ
จะได้
มันดึงไปขนาดนั้นเนาะ นี่นะทุกคนที่ว่ามันดึงจนคันหักเลยนะเนี่ย อือหือตัวครึ่งโลได้มั้งเนี่ย ตัวใหญ่มากนะทุกคน โอเคทุกคนเราไปลุ้นกันต่อนะหนุนแม็กเดินไปนู่นละ โอ้ยทุกคน คันปะกี้ ดึงจนเบ็ดหักเลยอะ่ะ โอ้โหนนแม็กไปดูนู่นละได้เปล่า
ไม่ได้หมดละ
ไม่ได้นะหมดแล้วนะทุกคน เช้านี้เราก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ นี่ เดี๋ยวยังไง เปียวขอเก็บเบ็ดช่วยแม็กก่อนนะคะทุกคนแล้วเราไปสรุปปลากันที่บ้านนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ นี่นะทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วนะ นี่ปลาที่เราไปปักเบ็ดกันนะคะ นี่นะ ตัวนี้ที่ว่าคันมันหักนะคะ ทุกคนได้เมื่อเช้านะ ตัวนี้เราได้ตอนกลางคืนนะ แล้วก็อีกตัวนี้เราก็ได้ตอนกลางคืนเหมือนกันนะคะ แต่ว่า โดนกัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เหลือแค่เนี่ยเหลือแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ก็ตัวใหญ่นะเนี่ยไม่ใช่เล็กเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราดูเมนูกันเลยนะคะ นี่นะคะปลาช่อนที่ว่าเราไปทงปลาได้มานะคะ ตัวนี้ที่ว่ามันดึงจนคันไม้ไผ่หักเลยนะคะ แล้วส่วนนี้นะเป็นเครื่องนะ เครื่องเนี่ยเปียวเอาไปตำไปโขลกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะตำรวมกันเนาะให้มันละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วเรานี่ เราก็จะเอามาใส่รูปขึ้นบนตัวปลาอย่างนี้เลยนะคะ ถู ให้มันหอมๆนะคะ มันก็จะได้กลิ่นของพวกตะไคร้นะ นี่ ตบเข้าอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันไอ้นี่นะ ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน แล้วส่วนที่เราเหลืออย่างนี้นะคะ เราจะยัดตรงเข้าไปในปากมันเลยนะ นี่ ให้มันได้กลิ่นข้างในด้วยค่ะ นี่นะ จะได้หอมๆนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เอาไม้เสียบนะ แล้วเราก็เอาตัวปลาเนี่ยเสียบลงไปนะคะ นี่ แล้วเราเนี่ยจะเอามาอบฟางกันนะคะ เมนูวันนี้คือปลาช่อนอบฟางนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปี๊บคลุมก่อนค่ะ นี่นะ คลุมไว้อย่างนี้แล้วเราก็จะทำยังไงแม็ก นี่นะทุกคนแม็กเขาก็จะเอาดินเนาะ เอาดินมากบๆที่มันเป็นช่องว่าง ที่ตรงมันเป็นปี๊บอะทุกคน
กันฟันมันหน่อย
ไม่ให้ไฟมันเข้าเยอะเนาะ
ให้ควันมันเข้ามันจะเหม็นนะครับ
นี่นะ ทำอย่างนี้เลยค่ะ เอาดินใส่อย่างนี้นะ แล้วต่อไปทำยังไงต่อ เอาฟางคลุมเลยนะทุกคน นี่ แต่เมนูนี้เนี่ย อันตรายนะคะ ต้องดูไฟดูอะไรดีๆเนาะช่วงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงลมค่ะทุกคน พอเอาฟางใส่ไปแล้วก็ แม็กก็จะจุดไฟเลยนะ เราจะค่อยๆเอาฟางทยอยใส่นะทุกคน พอฟางเราจะหมดแล้วเนี่ย เราก็จะเอาฟางเนี่ยใส่เข้าไปอีกนะคะ เราจะไม่ก่อครั้งเดียวเลยนะ เราจะไม่เอาใส่ครั้งเดียวนะ เราจะค่อยๆเอาใส่ค่ะ นี่นะ ต้องระวังนะคะทุกคนช่วงนี้นะ ต้องดูไฟดูอะไรให้ดีนะ นี่ นี่โอ้ ทุกคนนี่นะ อันนี้เนี่ยแม็กเขาเอาฟางใส่ 2-3 รอบแล้วนะ นี่ เราอบฟางเนี่ย ตอนนี้เราอบไปประมาณจะ 20 นาทีแล้วค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าฟางหมดชุดนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะ ว่ามันสุกหรือยังนะคะ ทุกคนไฟก็หมดแล้วนะ นี่ แม็กเขาก็กำลังเอาฟางที่มันไหม้ออกนะ เรามาลุ้นกันเลยค่ะ
ชัวร์วะล่ะ
<laughs> ว่าจะสุกหรือไม่สุกนะ
จะสุกหรือมันจะ
แม็กบอกมันจะสุกหรือมันจะไหม้นะทุกคน
ร้อน
เราต้องปัดออกให้ดีนะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะทุกคน
โอ้
อ้าว โอ้
ไง
ทุกคน <laughs> กลิ่นหอมเนาะ นี่ กลิ่นหอมมากทุกคน เดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ มาค่ะทุกคน นี่นะ เสร็จแล้วค่ะ ร้อนๆอยู่เลย นี่ ตัวอย่างใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ โอ้ ทุกคน ขออนุญาตใช้มือแล้วกัน นี่นะ เอาก้างออกก่อนแล้วกันทุกคน นี่ มาเลยนะ หอมเนาะ หอมสมุนไพรหอมอะไรมากเลยค่ะ นี่ แล้วก็น้ำพริกเกลือนะคะ นี่ ราดไปเลยทุกคน เสียดายทุกคนเราไม่มีผักมากินด้วยเลยนะ ผักที่บ้านก็ไม่มีค่ะ ไปดูที่ร้านร้านก็ปิดนะ งั้นกินอย่างนี้เลยแล้วกัน นี่ หอมกลิ่นพวกตะไคร้พวกอะไรขึ้นจมูกมากเลยทุกคนหอมอ่ะ อร่อยนะ เนื้อปลาเนี่ยมันจะได้กลิ่นพวกตะไคร้ที่เราตำแล้วก็มีพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียมเนาะที่เราหมักไปเนี่ย มันจะได้กลิ่นมากๆเลยค่ะกลิ่นหอมมาก ไม่มีกลิ่นคาวของตัวปลาเลยนะคะ แล้วเนื้อปลาเนี่ย นิ่มฟูมากนะคะ นี่ ขออีกคำนะคะ นี่นะ เนื้อแน่นมาก อร่อยค่ะ เชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยต้องเป็นแบบ น้ำลายไหลกันแน่เลยเนี่ย น้ำพริกเกลือก็อย่างเด็ดเลยทุกคน นี่นะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเปียวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ วันนี้เนี่ย เปียวพาไป ธงเบ็ดเนาะธงเบ็ดเนี่ยเป็นครั้งแรกของเปียวถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ได้ปลาเนี่ยได้ปลาช่อนเนี่ยมา2ตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ไม่ถึงตัวดิอีกครึ่งนึงนะคะ โดนปลากัดไปเนาะ แล้วยังไงเนี่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้เปียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้เปียวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย